สีผมนะคะทุกคน สีบนสีหลังคาบ้านนะ คือว่าผมเรามันได้แค่นี้เนาะ พี่นีก็จะย้อมสีนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็อยากได้สีอะไรเราก็ มีเวลาเราก็เปลี่ยนสีมันไป เรื่อยเปื่อยการที่ตัดผมเองนะคะทุกคน พี่นีตัดผมเองแล้ว เล็มไปเล็มมาเนาะเล็มไปเล็มมามันเดี๋ยวมันก็จะไม่เหลืออะไร ก็รอนะคะรอพอยาวตรงไหนเราก็จะเล็มนะคะทุกคนเราก็จะเล็ม ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีต่อฉัน คนที่รับเราได้ทุกสิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้เช้านี้ก็มาพบกันกับพี่นีอีกแล้วนะคะทุกคน มาในมาดของ เด็กวัยรุ่นนะคะทุกคน รุ่นนะคะ รุ่นนะคะอย่าไปดูตรงต้นคอนะต้นคอ อย่าเพิ่งไปดูข้างหลัง ข้างหลังทั้งล้างชามไม่เสร็จ เพราะวันนี้จะเปลี่ยนหิ้งพระด้วยนะคะทุกคน วันนี้พี่นีก็จะมา คุยกันเนาะคุยกันถึงเรื่อง เรื่องอะไรแต่เรื่องอะไรเนาะมันก็จะมีเหตุผลบ้างเนาะไม่มีเหตุผลเนาะพี่นีก็จะฝากให้เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆทุกคนเนาะเม้นมาถ้าคิดยังไงนะคะ จะคิดตรงกันกับพี่นีหรือเปล่าเนาะ เกี่ยวกับ บางทีมันอาจจะเป็น อะไรอะไรเนาะ สำหรับ ไก่แก่อย่างพี่นีนะแต่ไม่ใช่แม่ปลาช่อนนะคะ ไม่ใช่แม่ปลาช่อนนะเป็นคนใจอ่อนนะคะ เราเป็น คนนะคะ คนไม่ใช่เรามีหัวใจเนาะ แต่เพียงว่าเรารู้ว่า เราต้องการอะไรนะคะ ทุกคน พี่นีก็จะมาเล่าให้ฟังกับขุนช้างเนาะเมื่อวานนี้พี่นีไปกินข้าวทานอาหารเที่ยงกับขุนช้างเนาะไป พบเจอกันครั้งที่สองกับขุนช้าง แล้วเขาก็กินข้าวเสร็จเนาะเขาก็พาไปดู บริษัทเขา หนึ่งบริษัทแต่มันเป็นบริษัทที่แบบว่า เหมือนโรงทำซ่อมรถนะคะเหมือนโรงเก็บซ่อมรถที่ว่า อะไรนะคะเอามาดัดแปลงนะคะ บริษัทเขาแล้วก็ ไปดูบริษัทใหญ่นะคะก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก่อนนี้มันคงจะใหญ่นะคะแต่ตอนนี้แกทำของแกกับสื่อสารของแกเองเนาะมันก็มีรถประมาณ20กว่าคันเนาะ ที่แกขายแล้วก็ ลูกค้าแกก็โทรทั้งวันนะคะโทรแกไม่เคยว่างนะคะไม่เคยว่างรับโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ทั้งวันนะคะมือถือแกเนาะ ก็ทั้งตลอดนะตลอดเลยที่คือว่าโทรศัพท์จะอยู่กับแกเลยนะคะทุกคน และตอนนี้ที่พี่นีจะมานั่งเล่าให้ฟังเนาะ คือพอเสร็จแล้วแกก็พาพี่นีไปดื่มกาแฟบ้านแกเนาะ ไปดื่มกาแฟบ้านแก พอเสร็จแล้วเราไปดื่มกาแฟบ้านเขานะทุกคนเราก็ตกใจเนาะบ้านหลังใหญ่มากทุกคน3 ชั้นนะอยู่หมู่บ้านข้างนอกเนาะ ดีนะคะดีมากนะคะ ตอนช่วงที่แกไปทำ กาแฟให้พี่นีเนาะแกก็พาพี่นี แกก็ทำกาแฟแล้วก็ให้พี่นีดื่มแล้วก็ พี่นีก็จะเห็นรูปนะแต่ไม่เห็นรูปภรรยานะคะทุกคนรูปแกตอนเป็นหนุ่มๆหน้าตาดีมากนะคะทุกคนหน้าตาดีนะคะใช้ได้นะผมแกก็ไม่ได้ร่วงไม่ได้ล้านขนาดนี้นะ ไม่ได้ล้านแกโกนนะคะแกโกนเพราะว่าผมแกคงจะล้านกลางนะคะแกก็ โอเคนะลูกๆกับรูปลูกๆแกในวัยเด็กเนาะในวัยรุ่นนะคะติดเต็มเลยนะคะสวยๆนะคะ พอสักพักหนึ่งแกก็พาพี่นีเดินชมบ้านแกเนาะบริเวณบ้านแกอุ้ยน่าอยู่นะคะมีสนามมี คือว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่นะน่าอยู่ ก็ค่อยๆคุยกันเนาะค่อยๆคุยกันไปค่อยๆคุยกันมานะ ก็ถามเนาะแกก็พูดว่าแกบ้านหลังนี้ แกอยู่ในช่วงระยะการขายนะคะประกาศขายเนาะ แล้วก็ขายแล้วก็แบ่งเงินกันนะคะแบ่งกันกับภรรยาเนาะ ตอนนี้ภรรยาก็ไปอยู่กับ สามีใหม่นะผู้ชายคนใหม่นะลูกๆก็ เติบโตมีครอบครัวกันหมดเนาะ เขาก็มีลูก3 คนเนาะ ผู้ชาย2ผู้หญิง1ก็เป็นมีหลานมีอะไรเนาะที่แกเล่าให้ฟัง แล้วตอนนี้ แกคิดว่าราคาที่แกตั้งเอาไว้มันคงจะขายยากนะคะทุกคน แกบอกว่าแกกลับบ้านคนเดียว มันเหงานะคะ มันเหงา มันเศร้า แกอยากมีใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างแกนะมาเติมแต่งเวลาที่แกกลับเข้าบ้านจากทำงานอะไรเงี้ย แกสามารถมาทำงานในบ้านได้ แล้วก็มีใครสักคนนะ แกบอกว่าเป็นพี่นี <laughs> พี่นีก็โอ้โหจะต้องมาเป็นพล ถ้าเราคิดดีๆนะทุกคน เราจะต้องมาเฝ้าบ้านให้เขาเนาะ อยู่บ้านให้เขาเนาะว่าคอยเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ อันนี้ฟังดีๆนะคะ ทุกคน ฟังดีๆนะ แล้วเขาวันหนึ่งเขาขายบ้านได้เนาะ เขาจะให้พี่นีไปอยู่กับเขานะ ทั้งเจอกันสองครั้งนะทุกคน คิดดูดีๆ พี่นีก็ฟังเขานั่งฟังเขาเหตุผลนะ ฟังเหตุผลของเขา <laughs> แต่เราก็คิดเนาะ คิดว่าเขาฟังเขาให้จบว่าเขาจะมาไม้ไหนนะเขาจะมาอย่างไงนะเขาก็อยากมีใครสักคนอยู่กับเขาเนาะเขาเหงา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาอยากมีคนกับทำกับข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันอย่างเงี้ย แต่ขายบ้านเสร็จเราก็โยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเนาะอันนี้เหตุผลแกดีนะ เหตุผลดีนะ ฟังดูดีๆนะ มีเหตุผลนะ มีเหตุมีผล แต่พอเสร็จแล้วทุกคน แล้วคิดดีๆ เราเจอกันแค่สองครั้งคุณ สองครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไง แล้วเขายังไม่รู้ว่าพี่นีเป็นยังไงนะคะ พี่นีก็ให้เหตุผลเขาบอกมันคงจะเร็วไปเนาะ เพราะว่ามันแค่สองครั้งที่เราเจอกัน แต่แกบอกว่า แกก็ไปรู้จักผู้หญิงเยอะแยะนะ แต่มันเหมือนว่าแต่ละคนเขาอยากได้อะไรก็ไม่รู้นะ แกก็บอกว่าสำหรับพี่นีแกไว้ใจแกบอก <laughs> อย่างพี่นีแกคิดว่ามันออกจากหน้าจากลักษณะจากอะไร พี่นีก็บอกว่ามันเร็วเกินไป มันเราใช้เวลา ถึงเธอจะขายบ้านแล้วเราก็ไปให้เธอขายบ้านได้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยคิดกันตอนนั้นช่วงนั้นเราก็จะมีเวลาได้ศึกษากันนะ พี่นีบอกว่าพี่นีไม่ใช่คนใจเย็นนะไม่ใช่เป็นคนดีแล้วจะมาเป็นแม่บ้านให้ใครนะจะมาคอยดูแลบ้านอยู่อย่างนี้นะคะอย่ามาเปลี่ยนชีวิตอยู่กับคนที่เรายังไม่ได้ศึกษากันนะคะ ทุกคนแกก็บอกเดี๋ยวเธอก็ไปรอไปรอมา เธอก็ไปเจอผู้ชายคนอื่น เธอก็ไม่เอาฉัน <laughs> แกว่าอย่างเงี้ยเพราะว่า เพราะเธอจะต้องมีคนเยอะ ก็บอกว่าใช่มันมี แต่เพียงว่าฉันก็คุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ ฉันก็มีสิทธิ์ที่ว่าฉันจะต้องเลือกนะคะ เลือกว่า เขากับฉันมันจะเป็นยังไง แต่การที่เลือกคนนะคะ มันไม่ใช่ไปเลือกซื้อผักหญ้าในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อรองเท้าสักคู่นะทุกคน เพราะว่าการไปซื้อรองเท้านี่เราก็ต้องลองเนาะว่าลองใส่เดินดูเนาะว่าสักพักนะว่า รองเท้ามันจะกัดเราหรือเปล่า พี่นีก็ให้ฟังเห็นแกเนาะว่า เธอไปซื้อรองเท้าเธอยังต้องลองใส่เลยบางทีเธอลองแล้วเธอคิดว่าใช่นะแต่เธอเดินไปมากๆมันก็กัดตีนเธอเธอก็ทิ้ง เธอก็ไปหาคู่ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าการที่เธอชอบรองเท้าคู่นี้ก็เปรียบฉันเป็นรองเท้าก็แล้วกันนะพี่นีก็พูดเนาะ ก็ลองใส่เดินไปสักพักนึงถ้ามันใส่ดีเธอก็ทนุถนอมเอาไว้รองเท้ามันหายากนะรองเท้าที่มันไม่กัดตีนน่ะพี่นีก็พูดก็บอกเธอก็พูดไปนะนี่ มันเรื่องจริงกันนะคนสองคนน่ะแกบอกว่าเอาไว้คุยกันที่หลังพี่นีก็เลยบอกว่า แล้วเธอแต่งงานน่ะเธอแต่งงานกับภรรยาเธอเธอใช้ชีวิตอยู่กันตั้ง25-30 ปีพี่นีพูดเนาะ จนมีลูกมีเต้าเสร็จแล้ว เธอก็ยังหย่าร้างกันได้พี่นีพูดนะ การที่ว่าฉันเพิ่งจะรู้จักกับเธอ ฉันไว้ใจเต็มที่แล้วนะ ที่ฉันมากับเธอเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยฉันเพราะฉันคนอื่นฉันไม่ได้ไว้ใจขนาดนี้นะที่จะไปบ้านไปช่องเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันยังไม่มีใจที่จะคิดอะไรกับเธอเลย เพราะว่าฉันเราเพิ่งจะรู้จักกันแล้วเรา มันก็การดีที่ว่าเธอ ไว้ใจฉันให้ฉันไปดูตรงนู้นดูตรงนี้แล้วก็มาดูบ้านเนาะให้ไปดูบ้านของเธอนะแล้วอีกอย่างฉันขับรถก็ไม่เป็นแล้วฉันพิการแล้วฉันชีวิตของฉันเธอยังไม่ได้เรียนรู้เลยว่า ฉันมีที่มาที่ไปอย่างไงนะคะ ทุกคนอันนี้เหตุผลของพี่นีเนาะพี่นีก็บอกเออถ้าเป็นไปได้นะเราเรียนรู้กันอีกสักพักหนึ่งนะ เธอจะขายบ้านได้หรือเธอจะอย่างไงเนาะเราก็เราเจอกันอย่างเงี้ย เราก็หาเวลานิดๆหน่อยๆเรียนรู้กันเจอกัน แล้วเราก็จะได้รู้ เธอก็จะได้รู้จักฉัน ฉันก็จะได้รู้จักเธอแกก็บอกว่าเธอแล้วเธอก็อย่าไปคุยกับผู้ชายคนอื่นนะ <laughs> พี่นีก็เลยไม่กล้าถ่ายวิดีโอเลย ไม่กล้าทำคลิปตรง ที่เราไปเออ วิวสวยๆนะว่าจะถ่ายสักหน่อยนะนั่งบนรถเนาะแล้วก็จะเอามาตัดต่อ ก็ไม่กล้าเนาะกลัวผู้ชายคนอื่นเห็น แล้วตอนนี้ก็เลย <laughs> และอีกอย่างหนึ่งก็เป็น FC พี่นีหมดทุกคนนะทุกคน คือว่า ถ้าฟังดีๆนะคะทุกคน ฟังดีๆนะผู้ชายคนนี้เร็วนะเร็วมากเหมือนกับทุกคนที่จะเข้ามาเร็วคือว่า กลัวเราไปทางอื่นนะคะโดยที่ยังไม่ศึกษานะยังไม่ศึกษาแต่ว่าเอาการงานเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาล่อหูล่อตาเรานะคะเอามาล่อหูล่อตาเราให้เรา เพ้อตามนะถ้าผู้หญิงจิตอ่อนๆหรือผู้หญิงหวังว่า ใช่นะผู้ชายคนนี้แล้วก็มีฐานะมีอะไรเขา แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าการที่เขาก็ขายแล้วเขาก็ต้องแบ่งกันเนาะเขาก็ต้องแบ่งกับเมียเขาเราก็ไม่กล้าละลาบละล้วงเนาะ ไปถามเขาเนาะ ว่าเขามีหนี้มีสินมีอะไรไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่อยู่ๆเรารีบร้อนเนาะโดยที่ว่ายังไม่ได้ศึกษากันแล้วก็ไป อยู่บ้านหลังใหญ่นะไปอยู่บ้านหลังใหญ่เพราะมันเป็นบ้านหลังใหญ่ นะคะทุกคนเราก็ไม่รู้นะว่าอะไรมันเป็นยังไงนะการที่เราไปอยู่ด้วยกันนะเราก็ต้องนอนด้วยกันนะทุกคนเจอหน้ากันเช้าเย็นนะ กลางวันนะเรายัง แกก็เป็นเหมือนคนใจลอยนะ บางครั้งแกก็จะหงุดหงิดนะหงุดหงิดแบบ อย่างสังเกตการขับรถสังเกตผู้ชายได้นะการขับรถบางครั้งจะมีอารมณ์นะคะมีอารมณ์เวลารถติดรถอะไร แล้ว งานนะคะทุกคนงานของเขานี่เขาจะต้องอยู่กับโทรศัพท์นะคะเขาจะอยู่กับการที่ใช้สมองมากในการพูดการคุยการค้าการขายการติดต่อลูกค้าการอะไรนะคะคือว่า พี่นีไม่ได้หาแบบนั้นนะคะไม่ได้หาแบบนั้นพี่นีต้องการใครสักคนหนึ่งที่ว่าเกษียณแล้วก็ได้นะคะเกษียณ โดย พี่นีพูดไปแล้วยังว่าเขาหย่าเมียมาได้2 ปีนะ2 ปีนะคะทุกคนเขา ปัญหาก็คือว่า ภรรยาเขาออกจากบ้านไปเนาะเขาไม่อยู่ อันนี้พี่นีก็ ยัง ไม่อยากไปพูดเกี่ยวกับเขามากเนาะ มันเป็นปัญหาอันนี้เรามาคุยกันเผื่อมันจะเป็นอะไรให้ทุกคนคิดว่าการรีบการร้อนเรา รอเวลาเนาะ ก็รอเวลานะแต่ว่าเขาจะมาห้ามมาให้พี่นีไปคบกับคนอื่นก็ไม่ได้นะเผื่อพี่นีไปเจอตัวจริงขึ้นมาแล้วพอจริงพี่นีอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าเจ้าชายขี่ม้ามา อาจจะมาได้ค่อนทางแล้วเนาะเราจะมาอยู่อย่างนี้มันไม่ได้หรอก เขาขอให้พี่นีเลิกคุยกับผู้ชายคนอื่นแล้วก็ ให้อยู่เลือกกับเขาจะได้เวลาเขาโทรมาอะไรเงี้ยเราจะได้ไป ผู้ชายคนนี้หนึ่งเขามีงานนะคะมีงานเขาเพิ่งอายุ61กว่าเขาจะเกษียณนะคะแล้วเขาก็ยังเขาหย่าเมียแล้วนะแต่เขาอยู่ในช่วงการแบ่งสมบัติกันนะคะแบ่งกันแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะที่พี่นี และอีกอย่างพี่นียังไม่ได้เปิดใจนะทุกคนยังไม่ได้เปิดใจให้เขานะเขายังไม่ได้อยู่ในโสต สมองของพี่นีในส่วนไหนนะคะ ยังไม่มีอะไรที่จะเข้ามาที่ว่าจะเข้ามาในชีวิตของพี่นีได้เนาะแล้วพี่นีก็ยังไม่มีเหตุผลว่าในตัวของพี่นีน่ะมีอะไรดีที่จะเข้าไป กับผู้ชายคนนี้คือว่าถ้าเราเดินเข้าไปคิดดูดีๆนะคิดดีๆว่าภาระ นะคะคุณจะต้องไปเจออะไรนะเจออะไรอีกนะคะเพราะมันเร็วเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นไง แค่มองนิดๆเขาก็จะเหมือนขาดความอบอุ่นนะคะเขาต้องการความอบอุ่นเขาต้องการผู้หญิงไปอยู่เคียงข้างนะคะเราก็ไม่รู้ว่าการตกลงมันจะเป็นไงอันนี้คือว่าคำที่เขาป้อนมานะแต่เรายังไม่ได้คุยกันลึกซึ้งนะคะ แต่คือว่า เชื่อไหมผู้ชายอ่ะเขาจะชอบเป็นเชฟนะคะ เขาคือเขาคุบที่เมียเขาออกไปในความรู้สึกที่พี่นีฟังนะเหมือนกับว่าเมียเขาขาดอิสระนะคะทุกคน ต้องรับผิดชอบเขาถึงได้ เลือกไปนะคะพี่นีคิดนะฟังดูนะว่า ถ้าพี่นีอยู่กับผู้ชายคนนี้พี่นีจะไม่ได้เป็นอิสระนะคะทุกคน มันจะเหมือนรัก9ปีเนาะมันจะคล้ายกันกับรัก9ปีนะทุกคนอันนั้นมันผ่านมาแล้วนะมันก็เป็น บทเรียนนะมันเป็นบทเรียนของพี่นีนะมันเป็น ที่ผ่านมานะ อย่างป้าเหล่พาเที่ยวพากินกระโดดเข้ามาอย่างนี้นะมันก็ล่องลอยไปตั้งนู่น9ปีอันนู้น6ปีนะคะแล้วคนนี้ อยู่ๆจะมาขอเราเนาะให้ไม่ให้คุยกับคนนู้นคนนี้แล้วให้ทดลองคบกับเขา แต่เขาก็ยังไม่ให้โอกาสเราคิดนะเขายังไม่ได้แสดงตัวตนออกมานะว่าเขาเป็นคนยังไงคือว่า แล้วพอเสร็จเขาก็บอก ขับรถมาส่งพี่นีเขาก็บอกว่า วันหนึ่งฉันคงเจอ ไปเรื่อยๆไปช้าๆถ้าเธอไม่ตกลงกับฉันก็ถ้าเธอไม่ตกลง ก็คือพี่นีก็บอกว่าการที่จะให้ฉันเลิกคุยกับคนอื่นนะฉันเลิกไม่ได้นะเพราะว่าฉันยังไม่รู้จักเธอ แล้วผู้ชายทุกคนเนี่ยฉันเพิ่งจะทำความรู้จักได้ครั้งสองครั้งนะคะฉันยังไม่ได้แค่พูดแค่คุยเนาะ ฉันยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วฉันต้องการอะไรนะคะสิ่งที่พี่นีต้องการนะคะอย่างผู้ขุนช้างนี่นะเขา เป็นคนไม่ชอบเดินเขาเป็นคนไม่ชอบเดินนะคะ เขา ชอบเล่นสกีเขาชอบเล่นสกีนะคะทุกคนแล้วเขาก็ เป็นคนชอบไปเที่ยวเหมือนกันนะไปเที่ยวแบบว่าไปเที่ยว พักผ่อนเนาะพักผ่อน แล้วเขาไม่เป็นคนไม่ชอบเดินนะคะไม่ชอบเดินไม่อะไรเขาจะเล่นสกีอย่างเดียวนะคะ ของหน้าหนาวเพราะว่า ถ้าไปเที่ยวก็ไปเที่ยวประเทศนู้นไปประเทศนี้นะก็อันนั้นมันก็โอเคแต่ใจของพี่นีที่พี่นีอยากได้ใครสักคนนะไม่ได้อยากได้สมบัตินะคะไม่ต้องการคนรวยไม่ต้องการอะไรนะพี่นีอยากได้ใครสักคนนะคะที่ว่า อยู่นิ่งๆนะคะอยู่นิ่งๆไม่ต้องห่วงหน้าห่วงพะวงหลัง ไม่ต้องเครียดนะคะไปเรื่อยๆชีวิตนะเราจูงมือกันไปเดิน เล่นในป่านะไปถีบจักรยานที่สังขารแล้วพอไปได้นะคะทุกคนแล้วก็ ที่พี่นีต้องการเนาะต้องการแบบว่าที่ หัวใจนะต้องการหัวใจในบั้นปลายนะเพราะว่า พี่นี คนที่เขาเกษียณเขาก็ต้องมีเงินเนาะ แล้วก็พี่นีต้องการคนที่เขาเกษียณแล้วหรือว่าถ้ามีการงานก็จะต้องแบบ ไม่ใช่ว่า มันหนักนะคะมันหนัก <laughs> พี่นีพูดนะทุกคนคิดยังไงว่าพี่นีพูดถูกไหมพูดถูกไหม ถ้ามีผู้ชายสักคนที่ว่า ถ้าเราจะตกลงเนาะเราศึกษากันเนาะไปเฉยๆนิ่งๆแบบใจนะคะแลกใจนะความดีนะความดีเขาใช้เวลานะคะกันใช้เวลาคือว่าไปเดินเล่นกันนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องไปทานอาหาร ในร้านอาหารหรอก แค่ซื้อแซนด์วิชซื้ออะไรกินกันหรือว่า ดื่มกาแฟแล้วก็กลับไปกินบ้านใครบ้านมันก็ได้เนาะกันเรียนรู้กันนะคะทุกคนเรียนรู้นิสัยกันแล้วก็ เข้ากันได้พี่นี่ต้องการว่า เดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นตรงนี้กันนะ ตอนบ่ายตอนอะไรไปดื่มกาแฟแล้วก็ไปเดินบนภูเขาหรือไปเดินอะไรหรือว่าหิมะตกหรืออะไรเงี้ยแบบ ว่า ใช้ชีวิตเงียบๆเงียบๆแล้วก็ไปกันสองคน <laughs> ตายายแก่ๆนะคะทุกคนที่ว่ามันไม่ต้องมีอะไรมากๆนะคะทุกคนมันไม่ใช่ว่า เขาพาไปดูรากฐานของเขาแล้วแล้วอีกอย่างเราไม่รู้พันชนะข้างหลังเขาแล้วมาเร็วมากนะผู้ชายที่มาเร็วมากพี่นีก็ยังไม่รู้ว่าขุนช้างนี่จะเป็นยังไงนะพี่นีก็ไม่รู้นะว่า จะเจอกันอีกหรือเปล่านะคะทุกคนเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับแบบ ผู้ชายน่ะมันไม่คิดเนาะมันอยากบางทีเขาอยากได้เขาอยากได้เราไปเพื่ออะไร ทุกคนเราต้องคิดนะต้องคิดเนาะ อันนี้ตอนลูกชายนะเลโอนะเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เนาะพี่นี่ก็กลับมาเย็นหน่อยนะ5 โมงกว่าๆเนาะ มันก็มืดแล้วเนาะลูกจะไปเล่นฟิตเนสนะเลโอจะไปเล่นฟิตเนสไม่ไปอ่ะเขียน message ถามมาม่าจะมาเมื่อกี่โมงอะไรเงี้ย พี่นีก็ไม่ได้เห็นเนาะไม่ได้เห็นไม่เห็น message พี่นีก็ เดินเข้ามาบ้านลูกก็นั่งเฝ้าทาง <laughs> มาม่าเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าพี่นีอ่ะจะไปไหนต้องบอกลูกเนาะว่าแม่วันนี้เขาพาแม่ไปดูบ้านเขาไป ดูบริษัทโรงงานเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่นีก็จะให้เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ของผู้ชายนะทุกคนที่พี่นีออกนะจะให้ลูกเอาไว้นะถ้าเกิด เป็นอะไรเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ต้องให้ลูกเราเก็บเอาไว้ก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนว่าขุนช้าง ทุกคนคิดยังไงคะพี่นีตัดผมเนี่ย ก็กระชาก ตัดเองนะคะ ตอนแรกก็ตัดทีละนิดทีละนิดนะพอสักพักมันก็มาถึงนี่เลยนะตอนนี้พี่นีก็คิดว่าจะเล็มอีกนะคะจะเอาอีกนะคะตอนนี้ถ้าเอาอีกมันก็คง ไปแค่นี้มันก็จะไม่สวยแน่นะคะทุกคน ก็เลยว่ากะว่าเอาไว้ เล็มทีละนิดทีละนิดนะรอนะรอ รอนะคะทุกคน <laughs> สีผม แล้วตอนนี้ วันนี้วันศุกร์เนาะพรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์ก็จะไป กับขุนช้างที่ทำไร่องุ่นเนาะไร่องุ่นจะไปชิมไวน์กันนะแต่พี่นีไม่ดื่ม ไม่ดื่มนะคะไม่ดื่ม ก็จะเป็นงานจะเป็น ตลาด คริสต์มาสเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีเมืองนู้นเมืองนี้นะ แกก็จะพาไปเนาะพาไปแล้วก็จะมีชิมไวน์ตอนเช้านะ ตอนเช้าแล้วก็ไป กับเพื่อนเขาเนาะเขาก็จะเปิดให้ชิมไวน์กันเนาะแล้วแกก็ จะพาไป เดินเล่นเนาะอันนี้มันก็จะเป็นสิทธิ์ของพี่นีเนาะในช่วงนี้นะเพราะมันเป็นเฮือกสุดท้ายของพี่นีแล้วนะคะในวัยนี้ เราพลาดไม่ได้นะคะทุกคนเรา เราเฮือกสุดท้ายนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาแล้วสมมติว่าเรารออยู่กลางทะเลเนาะ เรือใหญ่กำลังจะมารับเราเนาะเราก็กลัวตายเนาะรีบไปเกาะห่วงยางที่คนโยนให้นะคะ แล้วตอนนี้ เกาะห่วงยางเรือใหญ่ผ่านไปไม่เห็นเรานะคะเราคือไม่ใช่ห่วงยางนะเรือเล็กนะคะ โยนห่วงยางให้เราขึ้นเรากลัวตายนะคะรีบขึ้นเรือเล็กนะคะ เรือเล็ก ทางที่ดีรออีกนิดเดียวจะขึ้นเรือใหญ่ก็ไม่ขึ้นนะคะแต่นี่เรือเล็กมันพาเราไปถึงฝั่งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะนี่แหละค่ะทุกคนเราก็เลยต้องคิดว่ามันเป็น เราอายุ60เราทำอะไรตัดสินใจอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> ผู้ชายข้างบ้าน <laughs> ขุนช้างข้างบ้าน เดินมาดู ตรงหน้าต่างพี่นีนะว่าพี่นีเปิดไอ้นี่ขึ้นหรือยังนะคะทุกคนแล้วก็เดินกลับไปสงสัยแกจะมีอะไรมาให้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนฝากคอมเมนต์ฝากติฝากชมฝากความคิดเห็นฝากกดไลค์พี่นีด้วยนะคะวันนี้พี่นีก็มาพูด เหตุผลนะคะอย่างนี้ถ้าเกิดทุกคนคิดกันยังไงคะทุกคนคะ สวัสดีค่ะให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ <laughs> พี่นีก็สติก็จะไม่ค่อยมีสตังก็ไม่มีนะคะทั้งสติทั้งสตังนะ ค่อยๆนะคะทุกคน